อยากยิงคมแบบนี้ไหม อี พี สี่ ตามมาดูกัน
สวัสดีทุกคนด้วยนะครับผมทั้งคนที่ยังไม่ได้กดติดตามแล้วก็กดติดตามแล้วนะครับ วันนี้ผมจะมีทริคการตั้งค่าปืนยังไงให้ทุกปืนเนี่ยมันดีดเท่ากันกับ เอ็ม โฟร์ หรือว่าให้ทุกปืนเนี่ยมันเป็นเหมือน เอ็ม โฟร์ เลยเวลาเราคุมปืน คนไหนที่กลัวแบบโอ้ผมไม่กล้าเล่นปืนอื่นคุมไม่ได้เหมือน เอ็ม โฟร์ เลยปืนอื่นมันดีดมากเดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนการตั้งค่าขั้นสูงแยกปืนให้ทุกปืนดีดเท่ากันกับ เอ็ม โฟร์ หรือว่ากดมือถือ สมมุติเรากด เอ็ม โฟร์ ประมาณ สี่สิบห้า องศาเวลายิงปืนอื่นเราก็กด สี่สิบห้า องศาเหมือนกันแล้วมันก็จะคมเท่ากันนะครับ เหมือนเหมือนเราปรับให้ลูกปืนเนี่ยมันแรงดีดเท่ากัน เอ็ม โฟร์ นะครับ เดี๋ยววันนี้ผมจะมาสอนนะ อันดับแรกครับเราหยิบ เอ็ม โฟร์ ขึ้นมาก่อนนะ ไม่ต้องใส่ของแต่งอะไรเลยนะครับ เราจะมาเปรียบเทียบแรงดีดกัน แล้วก็จะมาเปรียบเทียบไจโรกัน หยิบ เอ็ม โฟร์ ขึ้นมาก่อนครับ เราจะตั้งเราจะตั้ง ปืนอันไหนเราก็หยิบอันนั้นมาเปรียบเทียบนะ สมมุติผมจะตั้ง เอ็ม เจ็ด ผมก็จะเอา เอ็ม เจ็ด มาเปรียบเทียบกับ เอ็ม โฟร์ อ่า scope เราไม่ต้องใส่นะครับ เราไม่ต้องใส่ เรามายืนที่ตรงเส้นนี้ครับ ตรงเส้นนี้เห็นไหม ตรงที่ผมยืนเลยเส้นนะ เราจะเอาหน้าต่างครับผมเป็นตัวเทียบนะว่าปืนแรงดีดของปืนเนี่ยมันดีดห่างกันเยอะไหม มันดีดห่างกันเยอะไหม มันดีดห่างกันเท่าไหร่นะครับ ผมแนะนำนะ ให้กดปิดไจโรไม่ก็วางมือถือไว้ที่พื้นนะครับ กดปิดไจโรนะครับ ไจโรอยู่ไหนวะ กดปิดไจโรก่อน ปิดไจโรครับ แล้วก็ซูม scope ไปตรงหน้าต่างครับ แล้วก็กดยิงเลย เห็นไหมครับ เราจะเห็นว่า เอ็ม โฟร์ มันดีดขึ้นประมาณเอ่อ ห้าสิบถึงหกสิบเปอร์เซ็นต์ ของหน้าต่างครับ เดี๋ยวผมยิงให้ดูอีกรอบนึงนะ เอ็ม โฟร์ มันดีดขึ้นประมาณ เอ่อ ผมตีไป ห้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ ของหน้าต่างแล้วกันยิงอีกรอบ อ่ะ มันดีขึ้นประมาณ หกสิบ แล้วกัน หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของหน้าต่างครับ เดี๋ยว ทีนี้เดี๋ยวผมจะยิงเป็น เอ็ม เจ็ด ให้ดูแล้วกัน ยิงเป็น เอ็ม เจ็ด ครับ ขึ้นจะขึ้นจะโขบางตรงเดิมที่เดิมนะครับ เนี่ยเห็นไหมครับว่า เอ็ม เจ็ด มันดีดเลยหน้าต่างไปอีกนิดนึงก็เท่ากับว่า เอ็ม เจ็ด มัน เอ่อดีดห่างจาก เอ็ม โฟร์ ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ เราก็จะเราจะตีเป็นเปอร์เซ็นต์นะ มันดีดห่างจาก เอ็ม โฟร์ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทีนี้เราก็กดเข้ามาที่ตั้งค่าครับ แล้วก็ความไวครับ แล้วก็กดเข้ามาที่การตั้งค่าขั้นสูงครับ การตั้งค่าขั้นสูง เอ่อ ตอนแรกเนี่ยเราจะจะยังไม่มีปืนที่เราตั้งนะ ถ้าใครยังไม่ได้ตั้งนะครับ นี่นี่คือผมตั้งมาได้เดี๋ยวผมกดลบออกก่อนนะ เราให้ให้เรามาเลือกเป็นปืน เอ อาร์ ครับ ถ้าเรา ตั้งปืนไหนเราก็เลือกเป็นโหมดปืนนั้นนะครับ เลือกเป็น เอ อาร์ แล้วก็กดคำว่าเพิ่มครับ แล้วก็เรามาเลือกเป็น เอ็ม เจ็ด ครับเลือกมาปุ๊บ อันนี้คือมันจะเป็นความไว ทั้งความไวกล้องและความไวไจโรของที่เราตั้งปกติไม่ได้ตั้งขั้นสูง นะครับ เนี่ยคูณสมมุติผมจะตั้งคูณสี่ครับ ผมจะตั้งคูณสี่คูณสี่ปกติของผมเลยที่ผมยิง ที่ผมใช้ เอ็ม โฟร์ ยิงหรือว่ายิงธรรมดาที่ไม่ได้ตั้งขั้นสูงอยู่ที่ประมาณ อยู่ที่หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดครับ ทีนี้หนึ่งร้อยหกสิบเจ็ด บวกเพิ่มไปที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือแรงดีดของปืน เอ็ม เจ็ดหกสอง มันมันดีดเยอะกว่า เอ็ม โฟร์ ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ทีนี้เราก็เอา หนึ่งหกเจ็ด ไปบวก ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็คือ หนึ่งหกเจ็ด บวกหนึ่ง บวก หนึ่งหกเจ็ด ก็เท่ากับ สามร้อยสามสิบสี่ ครับ บวก บวกกันเปอร์เซ็นต์นะครับ ถ้า ถ้า ถ้าจะคนไหนเก่งคณิตก็คิดเป็นเปอร์เซ็นต์เองเลยนะครับ เราก็จะเพิ่มไปเลยเป็น สามร้อยสามสิบสี่ ครับ สามร้อยสามสิบสี่ ทีนี้ เรารู้เปอร์เซ็นต์แล้ว ทีนี้เรารู้เปอร์เซ็นต์แล้ว เรารู้เปอร์เซ็นต์แล้วว่า เอ็ม เจ็ด มันดีดห่างจาก เอ็ม โฟร์ ประมาณ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ scope อื่นก็ตั้งได้หมดเลยครับ แต่ผมแนะนำให้ตั้งแค่ เอ่อ scope สาม สี่ หก นะ scope ต่ำๆพวกนี้ที่เล่นเร็วๆกันอยู่แล้วไม่ ไม่ ไม่ต้องตั้งก็ได้นะครับ แต่ถ้าใครอยากตั้งก็ตั้งได้ครับ เอ่อ ทีนี้มาดูคูณสามครับ คูณสาม ผมเล่นปกติอยู่ที่สองร้อยครับ ทีนี้เราบวกไปที่ เอ่อ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ก็คือ สองร้อยบวกสองร้อยห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหม เราก็ตั้งไปเลย สี่ร้อย ครับ แต่ถ้าใครที่เล่นแบบว่า เล่นเกิน เอ่อ สองร้อยห้าสิบ ขึ้นไปครับ มันตั้งแบบ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ไม่ได้ก็เอาสุดที่ สี่ร้อย ก็พอนะครับ นี่คูณหกครับ คูณหกก็เหมือนกันครับ คูณหกมันเล่นอยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบหก ครับ ก็บวกไปที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ เหมือนกัน ถ้าเราจะตั้งนะ ถ้า ถ้าเราจะตั้งแค่ scope สี่อย่างเดียวก็พอก็ได้ ก็แล้วแต่ นะครับ คูณหกก็บวกไปเลยฮะ เป็น สามร้อยสามสิบสาม ครับ สามร้อยสามสิบสาม อ่ะ สามสามสาม ครับ ก็กดตั้งไปเลยครับ ทีนี้มันจะมีคำถามหนึ่งขึ้นมา ถ้าเป็นปืนที่ดีดน้อยกว่า เอ็ม โฟร์ ล่ะ เป็นปืนที่ดีดน้อยกว่า เอ็ม โฟร์ ก็ตั้งได้ครับ เช่นปืนพวก เอส เอ็ม จี ที่ใส่ scope ใส่ scope ได้ หรือว่าปืนพวก เอ่อ ร้อยนัด หรือว่าปืนกลเบาที่มันดีด ที่มันดีดขึ้นไม่เยอะก็ตั้งได้เหมือนกัน เดี๋ยว เดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้ดู ทีนี้เราจะเอาปืนที่มันดีดขึ้นไม่เยอะ ดีดขึ้นไม่เท่า เอ็ม โฟร์ ฮะ อย่างเช่น อาร์ค หรือว่า ดี พี ครับ เดี๋ยวผมจะมายิงเปรียบเทียบให้ดูอีกรอบหนึ่งนะครับ เราจะวางเป้าไว้ที่เดิมเลยนะครับ แล้วก็ยิง ก็ เอ็ม โฟร์ ก็ยัง ยังอยู่ประมาณที่ หกสิบเปอร์เซ็นต์ ของหน้า ของหน้าต่างเหมือนเดิมครับ อันนี้เราสับมาเป็น อาร์ค ดู เนี่ยเห็นไหมว่า อัคมันดีดขึ้นประมาณแค่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของหน้าต่าง แสดงว่า เอ็ม โฟร์ กับ อัคมันห่างกันประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ ถ้าใครอยากถ้าใครอยากได้ละเอียดกว่านี้ก็คือแคปหน้าจอหรือว่าอัดหน้าจอ แคปแล้วก็มาเปรียบเทียบกันว่ามันดีดห่างกันเยอะไหมแล้วก็มาวัดเปอร์เซ็นต์ว่าเอ้ยมันดีดห่างกันกี่เปอร์เซ็นต์นี้อัคมันดีดห่างจาก เอ็ม โฟร์ ประมาณ สิบเปอร์เซ็นต์ เราก็จะกดมาที่ตั้งค่าเหมือนเดิมครับ แล้วก็ความไวความไวก็สูงครับ แล้วก็เลือกมาที่ เอ่อเพิ่มเหมือนเดิมครับ แล้วก็เราก็จะเลือกมาเป็นอัค อ๋ออัคอยู่นี่เขากดเข้ามาเหมือนเดิมครับ แล้วก็ เราจะเอา เอ่อหนึ่งหกเจ็ด ลบ สิบเปอร์เซ็นต์ เพราะว่าอัคมันดีดขึ้นน้อยกว่า มันไม่ได้ดีดเลย เราก็จะเป็นลบ ถ้ามันดีดเลยเราจะเป็นบวกเปอร์เซ็นต์ ถ้ามันดีดลบเราจะเป็น ลบเปอร์เซ็นต์ เราก็จะเอาหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดลบ สิบเปอร์เซ็นต์ ครับ พอเราเอาหนึ่งร้อยหกสิบเจ็ดลบ สิบเปอร์เซ็นต์ มันก็ได้ได้อยู่ที่ สิบหก ทีนี้เราก็ตั้งลดลงมาเลยครับ สิบหก ก็นับมาเลยหรือว่าบวกลบเอาเองฮะ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า อ๋อเดี๋ยวขอนับใหม่ <laughs> หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ สิบห้า สิบหก อันคูณสาม คูณสามก็เหมือนกันนะ สองร้อยลบ สิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าใครจะตั้งคูณสามก็ทำเหมือนกันทุกปืนทุกสโคป แล้วก็เพิ่มเติมอีกนิดนึงนะครับ ถ้าปืนไหนที่เอ่อมีใส่กระสุนได้เยอะกว่า สามสิบ นัด ผมแนะนำให้ยิงแค่ สามสิบ นัดนะครับ เพราะว่าจะได้เปรียบเทียบไม่ถูก ถ้าเราไปยิง เกิน สามสิบ นัด มันจะทำให้ปืนมันดีดขึ้นเยอะกว่าอยู่แล้ว คือเราเปรียบเทียบแค่ สามสิบ นัดพอนะ อย่างเช่นถ้าผมไปเอา ดี พี มาเนี่ย มันมีถ้าเราใส่ถ้าเรากดตีอ่ากด อ่อ รีแม็กไปเนี่ย มันจะอยู่ที่ สิบห้า นัดครับ เราจะเอาแค่เราจะเปรียบเทียบกันแค่ สามสิบ นัดก็พอ ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าใคร งงไหมครับ งงไหม ถ้าใครงงก็คอมเมนต์ถามผมหรือว่าย้อนดูอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ เวลาเราเปรียบเทียบนี่เราไม่ต้องใส่ของแต่งนะ จะได้รู้รู้แรงปืนว่ามันดีดห่างกันเท่าไหร่นะครับ ยิงใส่ของแต่งมันก็รู้แหละ คลิปนี้ก็มีเท่านี้แหละ ถ้างงก็ คอมเมนต์ถามผมมาอีกทีหนึ่งก็ได้นะครับ อย่าลืมกลับมาเปิดไจโรด้วยนะ อย่าลืมกลับมาเปิดไจโรด้วยนะครับ เวลาเราคุมปืนหรือว่าคุม scope แล้วเนี่ยปืนที่เราไปตั้งแยกไว้เนี่ยมันจะ แรงกดปืนอ่ะมันจะเท่ากันเลยครับ เวลาเราคุมปืนมันก็จะเท่ากันเลย คุม เอ็ม โฟร์ แล้วผมสับมาเป็น เอ็ม เจ็ด เท่ากันแต่ไม่ไม่ต้องกดเยอะก็คือเหมือน เหมือน เอ็ม เจ็ด มาเป็น เอ็ม โฟร์ ให้ผมแล้ว แต่เรื่องของการสายเนี่ยมันก็จะไม่เท่ากันแล้ว หรือว่าการดีดขึ้นขึ้นว่ามันดีดขึ้นสูงหรือว่ามันถีบ อันนี้ก็จะไม่เท่ากันครับ แต่แรงแรงกดปืนอ่ะมันจะเท่ากันอยู่แล้วนะครับ ถ้าถ้าตั้งแบบผมนะ เพราะว่าผมกดเท่ากันนะครับ แค่นี้แหละนะครับ ถ้าเห็นคลิปนี้ว่ามีประโยชน์ก็อย่าลืมกดติดตามให้ด้วยนะครับ เดี๋ยววันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ เดี๋ยวผมจะเอาทริคดีๆมาสอนทุกคนอีกนะครับ ถ้า ผมมีนะ ยังมีอีกเยอะแหละที่ผม ยังไม่ได้บอกนะครับ บ๊ายบาย จุ๊บๆ
ใครกดติดตามให้
Love what I'm doing, never give up, never slow, till I finally prove it.
หอมแก้ม ทีนึง
Never listen to the no's, I just wanna keep moving. Yeah, I put out all this art, it's my only medicine, yeah. Everything I do.